ดูความเก่าแก่ค่ะทุกคนความเก่าแก่ ของโบราณสถาน นะคะ ปราสาทเก่าแก่มากเลยค่ะดูประตูนะคะทุกคน ประตูนะ ค่ะทุกคนคะพี่ๆน้องๆคะเดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศข้างในปราสาทกันนะคะ
ไปด้วยกันค่ะ
ทางที่พวกเราจะ
ไปค่ะ
พาพี่ๆน้องๆพาทุกคนเดินขึ้นไปนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะฝนตกนะ ฝนตกก็จะลื่นหน่อยๆนะคะ
Kannst du zum Geburtstag schenken.
จุดด้านในนะคะทุกคนจุดด้านในนี้ก็คือ คือเป็นต้นไม้นะคะต้นไม้ตาม ตระกูลนะคะตามตระกูลของสมัยก่อนนะคนจะสังเกตได้ว่าเขาจะมีชื่อแล้วก็ปีพศเกิดอยู่นะคะ นี่ค่ะสมัย เนิ่นนานมาแล้วนะคะทุกคนสมัยเนิ่นนานมาแล้วนะคะ สมัยที่ประเทศออสเตรียยังมีจักรพรรดิอยู่นะคะ ก็เป็น ภาพเป็นของจำลอง ให้รุ่นลูกเข้ามาข้างในนี่คือเห็นได้เลยค่ะทุกคนคะ เห็นนะคะ แล้วก็ รับรู้ถึงความเก่าแก่มากเลยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะกลิ่นค่ะกลิ่นของไม้นะกลิ่นของไม้เสียงที่ดังอยู่ก็แก๊กก็แก๊กนะคะเก่าแก่มากเลยค่ะ คนสมัยก่อนนะคะ เขาสร้างกันยังไงเอ่ยคะ สร้างปราสาทกันยังไงบนเขาเอ่ยคะทุกคนคะดูเหมือนมีรูปนี้นะคะ ตั้งแต่คศ หนึ่งแปดสี่แปดเลยค่ะทุกคน นี่ก็คือจุดนะคะบรรยากาศ ข้างนอกนะคะทุกคน แล้วก็เดินเดินไปเป็นจุดนะคะ ทุกคนคะสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนทุกๆปราสาทนะคะทุกๆปราสาทก็จะมี แม่น้ำค่ะทุกคนแม่น้ำอยู่ในปราสาท แล้วก็ มีสะพานนะคะทุกคน สะพานนะคะ สะพานนี้ถ้าเกิดว่าศัตรูมาลุกรามก็ยกขึ้นได้นะคะ ทุกคนยกขึ้นได้นะ แต่ว่าเพื่อเป็นการที่ไม่ให้ผู้คนอดอยากนะคะ ก็เลยต้องสร้างลำธารสร้างหนองสร้างบึงเล็กๆเอาไว้นะคะ
ดูค่ะ ดูเพดานความเก่าแก่
มีปลาด้วยค่ะ
นะคะ
เก่าแก่มากจริงๆค่ะทุกคน ไปค่ะ เราไปชมกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เหลือแต่สุดหล่อแล้วนะคะ เด็กเยอะค่ะ เด็กเยอะ เราถ่ายวิดีโอต้องระวังนะคะ Ja, sehen du mal die Leute, was du hier alle gesehen?
Ich habe die Burg von außen gesehen und die Brücke, mit der man die Burg überqueren kann. Und dann haben wir äh, Metallschmiede gesehen und
ที่หล่อแล้วบางจุดนะคะเราก็
ja, und
ปิดโปสการ์ดนะคะเข้าค่ะรับชมทุกจุดนะคะทุกคนโปสการ์ดค่ะโอ้โอไปค่ะ
เนาะ
ชมบรรยากาศกันต่อนะคะทุกคนประวัติของปราสาทนะคะ มีวิดีโอนะคะ วิดีโอให้เราได้ชมกันเนาะแต่ว่าจะมืดมืดหน่อยนะทุกคน คือเพดานนะคะ เพดานสมัยก่อนนะ ที่ยังคงผู้คนที่นี่นะคะ เขาเชื่อในเรื่องผีสางเหมือนกันนะคะทุกคน ในห้องนี้นะคะ ในห้องนี้นะ สมัยก่อนนะคะ เห็นไม้ขวาดไหมคะทุกคนบนเพดานเนาะ นี่คือไม้ขวาดผีสางนะคะทุกคน ไม้ขวาดผีสาง และในห้องนี้นะคะ ในห้องนี้นะ ทุกคนก็ได้ จับผีศาจมาเผาค่ะณจุดจุดนี้นะห้องนี้นะคะ
Also, jetzt waren wir drinnen in der Burg und wir haben alle Festsäle gesehen, wir haben das Altar gesehen, wir haben die Innenausstattung gesehen, das Innendesign, Möbel und wir haben gesehen, wie sie damals hier gelebt haben und wie das alles hier ausgestattet ist. Es gibt die eher rustikalen Bereiche, aber auch sehr schöne Bereiche im Schloss, wie die Festsäle.
ค่ะทุกคนครับ พี่ๆน้องๆครับค่ะทุกคนค่ะพี่ๆน้องๆชมปราสาทภายในนะคะภายในนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะดูแลสุขภาพรักกันให้มากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ